ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮามา รีวิว นะครับอาหารเซเว่นอาหารกล่องเซเว่นนะครับ นี่เป็นเมนู ข้าวเหนียวน้ำพริกหนุ่ม และไส้อั่วนะครับ เป็นเมนูที่ ใครหลายๆคนนะครับ ก็ แบบ จะหยิบดีไม่หยิบดีนะครับเพราะว่าบ่รู้ว่าที่แซ่บบ่นะครับกะ มื้อนี้ผมกะมารีวิว นะครับว่าที่เป็นจั่งใดเนาะผมก็ครั้งแรกนะครับที่กิน กินเอ่อ ข้าว อันนี้นะครับเราบ่เคยกินจากเทื่อ อ๋อ มาดูกันเลยครับแกะกล่องไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ โอ้ มัน ห่อเข่าอีกแน่นะครับ มีข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวไส้อั่วนะครับ ผักต้มแล้วก็ น้ำพริกหนุ่ม อ่าที่โถนี่ เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันนะครับ ต้องใช้มือด้วยเนาะข้าวเหนียวเห็นบ่ อ่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบความนุ่ม เรื่อง ข้าวของเซเว่นนี่ เอาไว้ใจได้นะครับสำหรับ ทั้งข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับ คือเพิ่นคิดค้นมาแล้วเนาะว่า เว็บซัมนี่นะครับรสชาติมัน เอ่อ มันที่พอดีนะนะครับเพิ่นบอกง่ายๆมันที่พอดีเพิ่นคำนวณมาแล้วนะครับก็ไว้ใจได้สำหรับ เอ่อ ข้าวนะครับ ลองนะครับคำแรก อืมอืม รสชาติ เข้มข้นครับ เข้มข้นมากๆ เดี๋ยวลองจิ้มกับใส่ น้ำพริกหนุ่มเบิ้งนะครับ อืม น้ำหนุ่มคือดีเลยครับ แซ่บเลยนี่ครับขนาดชิ้น ขนาดชิ้นไม่ได้เล็กนะครับ อร่อย เมื่อนี้ผมก็ซื้อไก่นะครับมากินน้ำ ไก่ทอดนะครับ นี่ปีกไก่ทอดนะครับมากิน กับข้าวกล่องเซเว่นในวันนี้นะครับ ใครกำลังรับชมอยู่กับ เบิ้งซื่อๆไม่ได้เลยครับเบิ้งนี่น้ำลายไหลน้ำนะครับ ผมสิบาปเจ้าต้องหาแนวมากินร่วมกันนะครับ ไปคำต่อไป อื้อหือ บ่เอาแล้วตอน การรีวิวข้าวกล่อง ในรสที่บ่เคยกินนะครับ แล้วก็กินร่วมกับ ของที่เราอยากกินอยู่แล้วนะครับ ตะกี้ผมก็ลืมบอกราคาไปนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวน้ำพริกหนุ่มและไส้อั่วนะครับ กล่องละห้าสิบเก้าบาท เป็นราคาที่ ก็ ที่ว่าไปข้าวกล่องซุมื้อนี้ที่เรากินกันก็กล่องละหกสิบบาทแล้วแม่นบ่พี่น้องนะครับ เขา เอ่อกะเพราหมูกรอบแบบนี้นะครับบางร้านก็หกสิบบาทแล้วยังบ่มีไข่ดาวเด้นะครับ ส่วน ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็ฟองละสิบบาทนะครับบางทีแพงกว่านี้ไปอีก ครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับเนาะ อย่างส่วนตัวผมนี่ก็ไม่ได้กินทุกมื้อนะครับ ปกติก็ ทำอาหารกินเองบ้างนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ มื้อใดขี้คร้านแน่นะครับก็จะเป็นข้าวกล่องครับข้าวกล่องเซเว่นแน่ กล่องอาหารตามสั่งแน่ก็ แล้วแต่มื้อนะครับ อืมปีกไก่ร้านนี้เพิ่นเฮ็ด แซ่บเลยครับเพิ่นน่าชิมมาก่อน การที่หมักไก่ก่อนทอดนี่มันจะทำให้รสชาตินี่ ดีไปอีกเลยครับพี่น้อง นะครับ แต่มักกินไก่ทอดนะครับหมักก่อนทอดด้วยครับ ป้ายน้ำพริกหนุ่มทำต่อไปครับ เพิ่นสิ เฮ็ดอันรสชาติมาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับเข้มข้นเลยก็คือ พอดีนะครับกินกับข้าวเหนียวนี่พอดีเลยนะครับคันกินเล่นนี่ก็สิอยากเค็มแหน่จักหน่อยนะครับ เอาเลยครับพี่น้อง ไปกำลังหิวข้าวนะครับไปหากับข้าวมากินน้ำกัน อืม คนที่บอกว่าข้าวกล่องเซเว่นนี่ย่านบ่อิ่มนะครับอ๋อ ย่านบ่อิ่มผมก็คิดจังซั่นล่ะนะครับเพราะเฮากินนั่นเบิดพอดีนี่พี่น้องผมสังเกตว่าอิ่มทุกรอบเด้นะครับ จังเพิ่นให้มาปริมาณที่ พอดีนะครับ คนก็อาทิ เอาความ เอ่อปริมาณที่ต้องการแต่ละคนก็บ่เท่ากันนะครับบางคนเพิ่นก็สิว่าน้อยอยากน้อยแน่นะครับเนาะ แต่สำหรับผมนี่พอดีนะครับ ข้าวเหนียวนี่ปั้นใหญ่ๆเลยได้พี่น้องนะครับ ไส้อั่วชิ้นแบบนี้ก็แบบประมาณ อืมแปดเก้าชิ้นได้อยู่นะครับแปดเก้าชิ้นได้เลยนะครับ อิ่มพอดี วันนี้ผมซื้อไก่มาสองตอนนะครับไก่นี่คนละอย่างกับอันตัวกล้องเด้นะครับซื้อแยกมาต่างหาก เพิ่นก็ขายอยู่น้ำหมูนั่นแหละนะครับ เวลาเขาไปเซเว่นไปอย่างที่มีของขายหลายนะครับหน้าเซเว่นนี่ ก็สนองความอยากเขาซะนะครับ อืม น้ำพริกหนุ่มนี่ รสชาติแบบโอเคมาก คือส่วนตัวผมนี่ผม คิดว่าข้าวกล่องเซเว่นนี่เป็นอหย่างที่มาเป็นทางเลือกนะครับ ในความสะดวกในการใช้ชีวิตแต่ละมื้อนะครับ ได้กินอาหารที่ รสชาติที่มันโอเคนะครับ แล้วก็ มีหลากหลาย เนาะ ราคาก็ บางคนก็ว่าแพงในจากน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณนะครับ แต่ปกติเขาก็กินข้าวประมาณนี้แหละนะครับ มื้อนึงเขาก็อิ่มพอดี ครับ คุยไปคุยมาสิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> มาครับพริกหนุ่มโอ้ยเบิดอีหลี ครับเอาให้หมดเลย จะได้ตังค์เนาะ <laughs> อืม อืมอืม ได้การครับพี่น้อง ผักนะครับ ค่อยมันขึ้นมาอีก เล็กๆน้อยๆครับ อืม กินกับเล่นที่นี่พี่น้อง ข้าวเบิดพอดี อย่างเพื่อนก็เฮ็ดมาเหมาะสมกับอันนี้แหละแต่ผมซื้อไก่ทอดมากินอีกนะครับข้าวก็เลยเบิดก่อน อืมครับ สุดท้าย อืมอืม หมดแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า สำหรับผมก็ถือว่าผ่านนะครับเนี่ย ข้าวกล่องเซเว่นนะครับข้าวเหนียวน้ำพริกหนุ่มและไส้อั่วนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาแบบ จังเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเนาะนะครับ มา นี่เป็นช่อง น้ำพริกนะครับผักต้มข้าวแล้วก็ไส้อั่วอยู่นำกันครับปริมาณก็สำหรับผมเนี่ยผมกินอิ่มนะครับอิ่มพอดี เนาะในราคาห้าสิบเก้าบาทนะครับ ไผพี่น้องคนใดนะครับอยากลองกินนะครับคือผมนี่ก็ไปหา ซื้อได้เบิ่งนะครับ ซื้อได้เลยผมก็อารีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับ เจอกันว่าผมจะเอากับข้าวเมนูใดนะครับมากินให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ